กฎแห่งกรรม เรื่อง สติทำให้ร้ายกลายเป็นเบา ไม่ยอมแพ้ชะตากรรม สมมติว่าตัวของเรามีความรู้สึกอย่างไร ถ้าหากทั้งชีวิตนี้ มีแต่เรื่องร้ายๆหนักๆประดังเข้ามาในชีวิต ตั้งแต่เกิดก็เกือบจมน้ำตาย โตขึ้นก็สูญเสียแม่ ส่วนพ่อก็ป่วยหนักมีน้องๆให้ต้องดูแลหลายคนทั้งๆที่ยังเรียนไม่จบ ครั้นแต่งงานก็มีลูกที่พิการ สุดท้ายสามีก็ทิ้งไป แล้วยังมาเจอเนื้องอกที่มดลูกอีก ผ่าตัดลำไส้เหลือแค่ครึ่งเดียว จากนั้นเธอก็ถูกรถชนกระดูกคอหัก รอดความตายมาแล้ว ก็ไปเจออุบัติเหตุรถยนต์อีก แขนหักสองท่อน กระดูกแตก อายุยังไม่ถึงห้าสิบปีแต่กระดูกผุราวกับคนอายุแปดสิบปี แล้วยังไม่รู้ว่าจะเจออุบัติเหตุอีกกี่ครั้ง เมื่อเจอแบบนี้แล้ว ถ้าเป็นตัวเราจะคิดยังไง อยากจะอยู่ อยากจะยิ้มให้กับชีวิตนี้อีกหรือไม่ แต่สำหรับคนหนึ่ง เธอเป็นผู้หญิง ชีวิตนี้ไม่เคยเลวร้ายเกินทน เธอก็ยังยิ้มให้กับชีวิตได้เสมอไม่รู้สึกท้อแท้สิ้นหวังหรือหวั่นหวาดอนาคตแต่อย่างไร เพราะเธอมั่นใจว่าพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าวันนี้ เธอพูดอย่างกับคนโบราณ ชีวิตของเธอก็เหมือนกับการเกิดมาเพื่อรับกรรม ลืมตาดูโลกได้ไม่ถึงสองเดือน พี่เลี้ยงของเธอก็ทำเธอหลุดมือตกน้ำ เกือบจะหลุดเข้าไปใต้โป๊ะท่าน้ำแล้ว แต่เดชะบุญมีคนคว้าไว้ได้ทันทั้งน้ำและน้ำมันเข้าปากเธอมากมาย พออายุได้แปดขวบก็จมน้ำอีก ผุดทะลึ่งขึ้นมาครั้งที่สาม พ่อถึงเห็นและเกี่ยวขึ้นมาได้ทัน จมน้ำปางตายเสียสองครั้ง ทำให้ร่างกายเธอนั้นอ่อนแอ เจอแดดร้อนๆ ก็จะทำให้เธอต้องเป็นลมหมดสติ เธอร้องไห้ประเดี๋ยวเดียวก็เป็นลมสลบ จนใครๆหาว่าเธอนั้นสำออยจนเธอเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแค่ปีที่สอง แม่ของเธอก็เสียชีวิต พ่อทำใจไม่ได้ช็อกจนหัวใจวาย กลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนับแต่นั้นมา ไม่นานบ้านก็ถูกยึดเพราะเป็นหนี้ อายุแค่สิบเก้าปีเธอกลายเป็นกำลังหลักคนเดียวของครอบครัว ที่ต้องหาเงินมาเลี้ยงพ่อและน้องๆตั้งห้าคน เธอไม่ได้หดหู่ท้อใจในชะตากรรมของเธอ เป็นความรู้สึกของเธอในตอนนั้น โดยหารู้ไม่ว่าเคราะห์กรรมยังจะตามเธอมาอีกมากมาย เธอได้แต่งงานก่อนวัยเบญจเพส เมื่อคลอดลูกก็พบว่าลูกของเธอนั้นพิการ สมองเติบโตได้ไม่เต็มที่ หมอได้พูดขึ้นว่าจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างมากก็เก้าปี ปัจจุบันเธอก็เลี้ยงดูบุตรของเธอที่พิการ โดยวิธีการเอาใจใส่ดูแลลูก นานจนยี่สิบกว่าปีมาแล้ว เมื่อเธอคลอดลูกออกมาได้ปีกว่าๆ ก็พบว่าเธอมีเนื้องอกที่มดลูก หมอได้ทำการตัดมดลูกที่ดีส่วนหนึ่งทิ้งไป จึงต้องเข้าโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้ มดลูกที่เหลืออยู่ถูกตัดทิ้งหมด รวมทั้งรังไข่อีกด้วย ทำให้ร่างกายของเธอขาดฮอร์โมน ครั้นกินฮอร์โมนทดแทนก็แพ้อีก เลยเป็นโรคกระดูกผุนับแต่นั้นมา เท่านั้นยังไม่พอ ระหว่างผ่าตัด โรคกระเพาะของเธอนั้นก็กำเริบขึ้นมาอีก จนตัวบวมเขียว หมอต้องเปิดหน้าท้อง ตัดเอาลำไส้ของเธอเหลือเพียงครึ่งเดียว ตอนนั้นเธออายุไม่ถึง ยี่สิบหก ปี เธอก็มีอวัยวะไม่ครบเหมือนคนปกติโดยทั่วไป แถมมีลูกที่พิการที่เสี่ยงต่อความตาย แม้เธอจะรักษาชีวิตของตนและของลูกได้ แต่แล้วก็ต้องเสียสามีไปโดยที่เธอกับสามีตัดสินใจแยกทางกันออกไป เมื่อเจออย่างนี้แล้ว เธอก็ยังทำใจได้ ไม่คิดโทษใครหรือน้อยใจในชีวิตของตนเอง เคราะห์กรรมยังซ้ำเติมเธอไม่จบ ราวกับจะทดสอบจิตใจของเธอ วันหนึ่งขณะที่รถติดไฟแดงอยู่ ก็มีรถเมล์เบรกแตกวิ่งมาชนท้ายรถของเธอ แรงกระแทกทำให้กระดูกคอของเธอนั้น ซึ่งผุอยู่แล้วหักทันที และไปทับเส้นประสาททำให้เป็นอัมพาต เดชะบุญที่สามารถรักษาให้หายได้ หลังจากนอนแน่นิ่งอยู่ในโรงพยาบาลเกือบสองเดือน หลังจากครั้งนั้นแล้ว ก็เจออุบัติเหตุอีก รถของเธอเองเลี้ยวโค้งแล้วไปชนกับเสาไฟฟ้า กระดูกที่แขนของเธอหักออกจากกัน ห้อยล่องแร่ง แถมยังถูกก้านเกียร์ทิ่มใต้ชายโครง ขณะช่วยคนขับหักพวงมาลัยหลบคอสะพาน ผลก็คือตับของเธอถูกกระแทกอย่างแรง เธอต้องเจอกับอุบัติเหตุอีกหลายครั้ง ก็ยังมีรถยนต์มาชนท้ายเธออีก กระเทือนที่คอและหลังของเธอ แต่เธอก็ยังบอกว่าไม่เป็นไร ทนได้ จึงไปให้หมอตรวจและรักษาที่โรงพยาบาล ตอนนี้เธออายุห้าสิบเศษและไม่รู้ว่าจะเจออะไรข้างหน้าอีก แต่เธอก็ยังมีขวัญและกำลังใจในการดำเนินชีวิตต่อไป คงมีไม่กี่คนในโลกใบนี้ที่เจอเคราะห์กรรมซ้ำซัด ไม่ยอมหยุดแค่นี้อย่างเธอผู้นี้ ยกเว้นคนที่เจอภัยสงคราม หรืออดอยากหิวโหยปางตายอยู่แล้ว จะมีสักกี่คนที่ลำบากเท่าเธอ แต่แปลกไหมที่เธอไม่รู้สึกเป็นทุกข์เป็นร้อนกับชีวิตที่เต็มไปด้วยเคราะห์กรรมเลย ถ้าชะตากรรมมีอยู่จริง เธอเป็นคนหนึ่งที่ย้ำเตือนว่า เราสามารถเอาชนะชะตากรรมได้ ไม่ได้ชนะที่ไหน หากแต่ชนะที่จิตใจของเรานั่นเอง ชีวิตของเธอบอกให้เรารู้ว่า มนุษย์เราจะทุกข์หรือไม่ทุกข์ ไม่ได้อยู่ที่ว่ามีอะไรมากระทบกับตัวตน แต่อยู่ตรงที่ตัวเรารู้สึกอย่างไรกับสิ่งนั้นต่างหาก หรือทำอย่างไรกับมัน แม้จะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นกับตัวเรา แต่ถ้าเราทำใจรับมันได้ ความทุกข์ก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ในทางตรงกันข้าม แม้มีเงินมีทองไหลมาเทมา แต่ถ้าเราคิดว่ามันน้อยเกินไป ทำให้รวยไม่เพียงพอ หรือไม่เท่าคนอื่นเขา เมื่อนั้นแหละ ใจของเราก็เป็นทุกข์ทันที หลายครั้งที่ความเดือดร้อนของเธอเกิดขึ้นจากฝีมือคนอื่นแท้ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดมดลูกผิดข้าง แม้แต่รถจอดนิ่งอยู่ ก็ยังมีรถคันอื่นมาชนท้ายข้างหลังบ้างข้างบ้าง แต่เธอไม่เคยเสียเวลาไปโทษคนอื่นที่เล่นงานเขาหรือกลด่าชะตากรรม หากเธอคิดเพียงแต่ว่าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างไร และรักษาจิตใจให้เป็นปกติได้อย่างไร ตอนที่นอนป่วยอยู่ในโรงพยาบาล เพราะกระดูกคอหัก หมอเอาเหล็กดามเจาะเข้าไปในกระโหลกศีรษะทั้งสองข้างเพื่อป้องกันไม่ให้คอขยับเขยื้อน เธอมีความเจ็บปวดมากมาย แต่เห็นว่าถ้าตนเสียใจแสดงออกมาให้หมอเห็นและน้องๆที่เป็นพยาบาล ก็จะเสียใจไปด้วย เธอเลือกที่จะทำใจให้ปกติไม่ตีโพยตีพาย เพราะถ้าต้นคอไม่ตีโพยตีพายเสียก่อน คนรอบข้างก็อยู่ได้ และกำลังใจนั้นมันก็จะถูกส่งกลับมาที่เราอีกทีหนึ่ง ไปไปมามาปรากฏว่าคนป่วยกลับมีจิตใจสบายกว่าคนมาเยี่ยมเสียอีก จนกลายเป็นที่ปรับทุกข์ให้แก่คนรอบๆข้างไป แต่เธอไม่ใช่พระอิฐพระปูน ฟังเรื่องพวกนี้มากๆก็ทุกข์ได้ง่ายๆ ทางออกของเธอก็คือ จับคนที่มาเยี่ยมนั่นแหละนั่งสมาธิเสียเลย จะได้ไม่มีเวลาพูดเรื่องอะไรที่มันร้อนใจได้ กลายเป็นว่าคนป่วยกลับเป็นที่พึ่งทางจิตใจให้แก่คนที่ไม่ป่วย แทนที่จะตรงกันข้าม สิ่งสำคัญที่ประคองใจไม่ให้ทุกข์ร้อนไปกับเหตุร้ายก็คือ สติ สติ เมื่อสติอ่อนเมื่อไหร่จิตก็จะโวยวายตีโพยตีพายโทษคนโน้นโทษคนนี้ จนลืมจัดการกับตนเองทั้งๆที่เป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนอื่นใด น้องๆของเธอได้เล่าว่าตอนเกิดอุบัติเหตุรถชนเสาไฟฟ้า เธอได้โทรศัพท์ไปหา โดยใช้คำพูดบอกที่บ้านอย่างเรียบๆธรรมดาธรรมดาว่า พี่ไม่เป็นไร แค่คิดว่าตับของพี่โดนกระแทกนิดหน่อย สติเท่านั้นที่ทำให้เรื่องร้ายกลายเป็นเบา อย่างน้อยก็ไม่ทำให้เลวร้ายลงไปอีก ทั้งยังช่วยให้เราแก้ไขสถานการณ์ด้วยปัญญาอย่างสอดคล้องกับความเป็นจริง ใครที่คิดว่าตัวเองมีความทุกข์หนักหนาสาหัสแล้ว ลองนึกถึงชีวิตของเธอผู้นี้ดู อาจจะคิดได้ว่าตัวเรานี้นั้น ยังโชคดีอยู่มากมายเมื่อเทียบกับเธอผู้นี้แต่เท่านั้นยังไม่เพียงพอ น่าจะได้คิดต่อไปอีกว่า ความสุขความทุกข์นั้นแท้จริงอยู่ที่จิตใจไม่ได้อยู่ที่ว่าอะไรเกิดขึ้นกับตัวตนเรา ถึงจนก็มีความสุขได้ถึงป่วยก็ยิ้มได้ แม้จะพลัดพรากสูญเสียแค่ไหนก็ยังมีสิทธิ์แช่มชื่นแจ่มใสได้ แต่ถ้าทำใจไม่เป็นเสียแล้ว รวยแค่ไหนมีอำนาจมากเพียงใดงดงามเพียงใดก็ยังมีความทุกข์อยู่นั่นเอง จะเจออะไรมาก็แล้วแต่ ข้อสำคัญประการสุดท้ายก็คือ อย่ายอมแพ้ต่อชะตากรรมอย่าปล่อยใจให้ไปกับความลำเค็ญความล้มเหลวและความเศร้าโศกท้อแท้ ในยามร้ายไม่มีอะไรดีกว่าการปลุกใจตนเองอดทนเข้มแข็งสดชื่น และเปี่ยมไปด้วยความหวังว่าพรุ่งนี้ย่อมดีกว่าวันนี้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ